สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Zylnazter นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Seven Knights RE:BIRTH อีกแล้วนั่นเอง โดยวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครที่เรียกว่าเป็นทั้งกระแสเป็นทั้งมีม แล้วก็เป็นทั้งตัวที่หลายๆคนมองโบไว้นะครับ ก็คือ Spike นั่นเอง Spike เนี่ยเป็นตัวละครสายสมดุล position หลักๆของเขาคือณ patch ปัจจุบันนะคือการทำ ซี ซี ให้อีกฝ่าย หลายคนบอกว่าตัวนี้ยังไงก็ไม่เก่ง หลังจากกด C หก มาผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ผมมองว่าตัวละครตัวนี้มี potential มากถ้าปรับได้ถูกทาง วันนี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการปรับของ Spike นั่นเองครับว่าหลังจาก rework ออกมา Spike มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
เติมด่วนเติมไว ปลอดภัย ไร้ refund ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับร้าน Pay to Win Top Up บริการเติมเกมมือถือและเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Crystal of Atlan ที เอฟ ที POE รวมไปถึง League of Legends และอย่าลืมใส่โค้ด ZNTR ด้วยนะครับ จะกดจากลิงก์ใต้คลิปหรือปักหมุดก็ได้ฮะ ที่สำคัญเลยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าเราแค่พยายามหา spot ให้ Spike เล่นเนาะแล้วอยากรู้ว่าหลังจากที่ปรับไปเนี่ย Spike มีโอกาสที่จะหวยออกในด้านไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายความสามารถณปัจจุบันของ Spike ก่อน ว่าสามารถเอาไปเล่นกับทีมอะไรได้บ้าง จริงๆผมจะพูดเสมอเลยทั้งใน commu แล้วก็ใน Live นะครับว่าตัวอย่าง Spike เนี่ยจริงๆ ตอนนี้มันพอจะมีที่เล่นอยู่บ้าง แต่ว่าต้องเป็นทีมถึกที่ทำเสร็จแล้วเท่านั้นด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่า Spike นะครับจะมีความสามารถคือเน้นปั้นเลือดนะครับ แล้วก็ Spike จะมีเรียกว่าผลเข้าเป้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเป็นตัวละครที่เมื่อไหร่ที่อัพ skill ก็ตาม สามารถปั้นเลือดเพื่อเอา เอ ที เค แล้วก็ปั้นผลเข้าเป้าแค่ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ทำให้มันเต็มร้อยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของต้านทานผลที่ให้ทั้งทีม ตัวนี้ก็จะมาอยู่ใน spot เดียวกับรีน่าในทีมถึกนั่นเองนะครับฟังตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ้ย ถ้ามันอยู่ในทีมถึก แล้วเราเอารีน่าออก มันจะฮิวพอเหรอ คืออธิบายก่อนครับว่าทีมถึกเนี่ย main concept ของเขานะครับ คือการยื้อเล่นแล้วก็ให้เพลตันสะท้อนอีกฝั่ง ให้ตายให้คาม่าทำ damage ให้มากที่สุด แล้วก็ให้ฝั่งค่อยๆโดนตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับ จนกระทั่งเจอ meta โควิดที่เข้ามาแก้ปัจจุบันมีเอลิเซียเข้ามาแก้ทีมถึกอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ โห
ก็จะเข้ามาลบ buff heal ต่างๆ ที่เราเพิ่ง buff ไปทำให้ทีมถึกเนี่ยตายง่ายมากขึ้น ก็เลยเกิดเป็น concept ทีมในหัวผมขึ้นมาว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นทีมถึกที่ aggressive ขึ้นล่ะ ก็คือเอา Spike เข้ามาช่วยแช่แข็งอีกฝั่ง เพื่อให้อีกฝั่งออก skill ใส่เราได้น้อยลง นอกจากทำให้อีกฝั่งออก skill ใส่เราได้น้อยลงเนี่ยยังมีโอกาสที่จะทำให้ ซี ซี ค้างแล้วข้าม turn แล้วเล่นของเราเองด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมเองกดจน C หก มา ทดลองมา ผมเอา Spike ไปลงใน arena win rate เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่มากกว่านั้น มีทั้งแพ้และชนะปนกันไป แต่จำนวนมันคือครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับ ผมเลยมานั่งตั้งคำถามครับว่ามันไม่เก่งที่อะไร พอตั้งคำถามเนี่ยเราจะเห็นภาพว่าหลังจากนี้ถ้า dev อยากจะปรับแล้วให้มันเก่งขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นมันต้องไปในทิศทางไหน และนี่จะเป็น match history นะครับที่ผมเก็บไว้นะครับก็จะเป็นการใช้ Spike เนาะช่วงประมาณ สิบ เกมล่าสุดก็จะมีแพ้ชนะแพ้ชนะวนกันไปอย่างนี้เลย ในหลาย ๆ เกมที่เล่นมามันมีอยู่เกมหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย ทีม Spike มันเป็นไปได้แน่นอน ถ้าสมมติมันออกมาในภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์พร้อมกันเลย เกมนี้ก็เจอทีม meta ปกติเลยครับ เป็นคายบวกเอลิเซียนะครับ เรามาเริ่มลิงก์หลังจากเอลิเซียใช้ล้างไปแล้วอยู่แล้ว เพราะว่า speed เราน้อยนะครับ
ยะ
เห็นว่าหลังจากอลิส buff นะครับ ก็โดนตีมาเลื่อนลดแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าออเดอร์ถัดไปคือคาม่าเราก็จะคิวเต็มเนาะแล้วก็โดนลบ buff ไปอีกแล้ว นี่คือเรื่องที่น่าเศร้ามากๆของทีมแท้งนะครับ
เลือดของฉันร่ำร้องหา
แล้วก็โดนตัดคิวครับ แล้วสไปครับโดนจิ้มก่อน แล้วลุกมาแช่ เนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่า อีกฝั่งโดน freeze แล้วออก skill ไม่ได้เลยถูกต้องไหมครับ
ไปซะ
แต่ปัญหาจริงๆคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือถ้ามี damage สะท้อนจากเพลตันหรือใครก็ตามสกิดน้ำแข็งแตกครับ อันนี้คือเพลตันผมมันไม่ไม่สะท้อนเนาะมันก็เลยไม่เห็นภาพน้ำแข็งแตกเร็วๆ
ตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ประตูแห่งความลับจงเปิดยา
แห่งความสิ้นหวัง ข้าจะส่งไปยมโลก
หนีฉันไม่พ้นหรอก ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า ภารกิจสำเร็จ ล้มเหลว
ป้องทุกคนเอง
เนี่ยนะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง gameplay ที่ผมรู้สึกว่าถ้า Spike ออกมาในรูปแบบประมาณนี้ได้น่าจะดีที่สุดนะครับ ผมจะให้ดูภาพที่ Spike เป็นณปัจจุบันจริงๆนะครับ
นักล่าสีขาว เครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา ยะ ยะ
ทีเดียวก็พอ
นี่คือแช่ อ่า แข็ง
น่าตลกสิ้นดี
โดนสะท้อนน้ำแข็งแตก
หาก
อันนี้คือภาพที่จริงๆคือไม่ควรเกิดขึ้น
ชัยชนะ
อืม
ที่ย้อมไปด้วยเลือดยะ
นี่จะเป็นเกมตัวอย่างนะครับ อ่ะ แข็งสาม โดนเคาะ
ซัดกันสักตั้งไหมล่ะ
ตื่น
ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
น้ำแข็งแตกแล้ว
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
ได้เวลาเป็นตัน แห่งความสิ้นหวัง
ยา
ท่านเทพธิดา โปรดมอบพลังแก่โลก
เฮ้ย
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทันหายนะ ความโกรธของท่าน รับไปซะ ไม่ปล่อยแกไว้
คร่าวๆคอนเซปต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีม Spike ก็ตามฟุตที่ให้ได้ดูไปเนาะผมก็เลย list มาเป็นหัวข้อให้ว่าวิธีที่ทำให้ Spike เก่งขึ้น แบบสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับคืออะไรบ้าง อันดับแรกนะครับผมคิดว่าเราต้องแก้ไขตัว mechanic ของน้ำแข็ง Spike ก่อน ไม่ให้แตกโดยผู้อื่น หรือจะไม่ให้แตกเลยจนกว่าจะครบ turn เหมือนหินของคางูระก็ได้ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่จะทำให้ตัว Spike สามารถเก่งขึ้นกว่านี้ เพราะว่าหลักๆที่เราใส่มาในทีมถึกเราต้องการ ซี ซี เพื่อเบรกจังหวะอีกฝั่งถูกต้องไหมครับ เปอร์เซ็นต์ติดของ Spike เนี่ยถือว่าสูงมาก แต่น้ำแข็งแตกเสมอเมื่อเพลตันสะท้อน ซึ่งโอกาสที่เพลตันสะท้อนของทีมนี้มัน random มาก มันโดนครบสี่ฮิตเมื่อไหร่ก็สะท้อนทีหนึ่งดังนั้นมันควบคุมไม่ได้เลยครับ แล้วถ้าสมมติเราแข็งตัวสำคัญได้แล้ว แต่ดันโดนสะท้อนน้ำแข็งแตก มันก็ดูไม่มีประโยชน์เลยเนาะทีนี้ข้อสองครับ ถ้าสมมุติไม่ทำแบบแรก ก็คือต้องทำให้ damage น้ำแข็งแตกแรงมากพอที่จะทำให้อีกฝ่ายกลัวได้ครับ หมายถึงว่าเวลาน้ำแข็งแตกอาจจะลดเลือดเป็น max เอช พี หรือ damage เท่ากับระเบิดของโค้เวลา trigger ก็ได้ ผมว่าแค่นั้นก็มากพอแล้ว เพราะตัวเอสไปเองก็มี เอ ที เค ที่สูงพอที่จะทำให้เอ่อเกิด damage ปริมาณมหาศาลอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าไม่ทำให้น้ำแข็งอยู่จนครบเวลาก็ทำให้มันระเบิดแล้วแรงขึ้น ข้อสาม Spike ปรับให้ใช้ skill แล้ว heal คนอื่นๆได้มากขึ้น อาจจะไม่ต้อง heal เท่าคาม่าอาจจะเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage หรืออะไรก็ได้แต่เพิ่ม sustain ให้ทีมได้ ก็จะทำให้ Spike สามารถยืนในทีมถึกยื้อเล่น ซี ซี เพิ่มได้นั่นเองนะครับ นี่เลยเป็น สาม ข้อหลักๆที่ผมคิดว่าถ้าปรับก็ควรจะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ควรให้ใครทำน้ำแข็งแตกได้ข้อหนึ่งเนาะแล้วก็ทำให้ damage จากระเบิดน้ำแข็งแรงขึ้น อันนี้คือข้อ สอง แล้วก็อาจจะทำให้เป็น skill ใช้แล้ว heal ข้อ สาม ซึ่ง หนึ่งใน สาม ข้อนี้เอาข้อไหนก็ได้ข้อใดข้อหนึ่ง แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้ Spike สามารถยืนในทีมถึกหรือยืนเล่นใน arena ได้มากขึ้นแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นความเห็นของผมนะครับสำหรับ Spike ใน patch ปัจจุบันเนาะถ้าเพื่อนๆมองว่า Spike ควรได้รับ buff ไปในทิศทางไหนลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครเนาะผม list ข้อเสียให้ คือแปะน้ำแข็งง่ายจริง แปะน้ำแข็งได้ดี แต่น้ำแข็งแตกง่าย ไม่ว่าจากใครสกิดก็ตามเนาะน้ำแข็งแตกง่ายส่งผลให้ ซี ซี ที่เรา apply ไปเนี่ยมันไม่สามารถเรียกว่าดีพอแล้วกันในในการที่จะแบบอยู่ในทีมเนาะเพราะว่าเราสามารถใช้คางูระหรือใช้ตัวอื่นแปะสถานะแล้วทำให้เขาโดน เอ เอฟ เค ไปเลยสอง turn อะไรอย่างนี้ เราสามารถใช้ตัวอื่นแปะสถานะ ซึ่งมันทำงานได้ดีกว่านะครับ เทียบกับสไปที่แปะติดแต่ก็แตกแตกเสร็จกลับมาเล่นได้เลยเนาะนี่คือข้อแรกข้อสองนะครับคือน้ำแข็งแตกมันเบาเกินไปจนมันไม่น่ากลัวเนาะหมายถึงว่าต่อให้สไป C หกแล้วบิวของมาถูกแล้ว แต่การที่น้ำแข็งแตกแล้ว damage ลด ไม่ถึงหนึ่งส่วนสามของหลอดด้วยซ้ำผมมองว่ามันดู Impact น้อยเกินไปหน่อย นะครับ แล้วก็ สาม เลยคือ Sustain เนี่ยมีให้ตัวสไปตัวเดียวเท่านั้น ผมมองว่าจริงๆ ข้อนี้ไม่ได้แย่ แต่ต้องมี สอง ข้อแรกต้องแก้เพื่อให้แบบมันมันสามารถ trade off กันได้เนาะเพราะว่าไหนๆก็ heal แค่ตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็ต้องใช้ C ถึง หก ถึงจะเริ่ม heal อย่างนั้นก็ขอ damage หน่อยก็ยังดีนะครับผม ผมคิดว่าถ้าปรับ หนึ่ง ใน สาม ข้อนี้ได้ อย่างน้อยสไปก็น่าจะมีที่ยืนใน arena มากขึ้นนะครับ ตอนนี้คือมันยากมากจริงๆจากใจคนที่กด C หก มา เพราะว่าอยากทดสอบให้เพื่อนๆนะครับ ว่าตัวมันคุ้มค่าไหมนะครับ ก็ถ้าเอาความเห็นส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมาเลยคือณตอนนี้ก็ยังนะครับ ถ้าใครที่ลูดี้หกแล้วเวเนซ่าหกแล้วเรเชลหกแล้ว แล้วกำลังคิดว่าตัวถัดไปควรเป็นสไปหรือ เจ เอฟ ดี ผมคิดว่า เจ เอฟ ดูมีภาพมากกว่านะครับ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอให้น้องได้ buff ดีๆแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจาก rework มาสไปจะสามารถกระโดดกลับมาเล่นใน arena ได้หรือเปล่า ประเด็นคือจริงๆตอนแรกมันมันน่าจะใกล้เล่นได้แล้วครับ จนกระทั่งเอลิเซียมา พอเอลิเซียมาแม่ง โลกแม่งสลับกลับด้านไปหมด เพราะว่าเอลิเซียตบเปต้าทีมถึกยับมากๆนะครับ ก็เท่านี้ครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ